ครับก็จากเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะ ซึ่งผมก็ได้ อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย นะครับก็เราก็คงจะทราบข่าวเห็นภาพข่าว การใช้ ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมซึ่งในคืนนั้นเนี่ยก็มีการ ใช้ความรุนแรงกันหลายครั้งนะแม้กระทั่งตอนที่ประชาชนจะเดินกลับแล้วก็ยัง มีการปะทะมีการใช้ความรุนแรงอีกก็มีคนบาดเจ็บมีคนถูกจับกุมนะฮะ ตัวผมเองนะฮะ ก็ได้พยายาม ที่จะทำให้เหตุการณ์สงบในที่นั้นหลายครั้งนะ ก็โดยยึดหลักที่ประชาชนส่วนใหญ่ที่ไปชุมนุมกันเนี่ยก็คือการชุมนุมโดยสงบสันติ ปราศจากอาวุธ นะครับแต่ก็ บางทีมันก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นเรื่อยๆรายนี้ก็เป็นคุณเก่งนะฮะก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในคืนนั้นก็โดนกระสุน เข้าที่ ศีรษะนะแต่โชคดีที่ว่าไม่ได้ทะลุเข้าไป ในกะโหลกอะไรนะฮะมัน ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้ที่ได้รับผลกระทบซึ่งเราเห็นจากคลิปแล้วมันมีอีกหลายภาพเลยที่คนถูกทำร้ายถูกกระทืบถูกตีนะตำรวจมีการใช้ กระสุนยางหรือกระสุนจริงซึ่งอันนี้ผม ไม่อาจจะยืนยันได้นะทั้งกระสุนจริงกระสุนยางหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็แก๊สน้ำตา ซึ่งแก๊สน้ำตาเนี่ยผมเองก็โดนเข้าไปเต็มๆกับตัวเอง นะครับ ขออนุญาตนะฮะ อันนี้ก็เป็น ก็ ไม่ได้เป็นภาพอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวนะฮะต้องขออนุญาตที่แสดงภาพเนี่ยก็เพื่อให้เห็น ว่ามันเป็นผลกระทบจาก เป็นรายหนึ่ง ของการที่ ได้รับ นะฮะอันตรายจากความวุ่นวายจาก ความรุนแรงในที่ชุมนุมนะฮะก็เป็นกระสุน ซึ่งก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นกระสุนอะไรนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแผล อันนี้ได้เย็บไว้นะฮะแล้วก็แต่โชคดีที่ไม่ ได้ทะลุเข้าไปถ้ากระสุนยังไม่หมดแรงหรืออะไรเนี่ย ระยะที่ใกล้กว่านี้ก็อาจจะ ทะลุเข้าไปซึ่งเป็นอันตราย มากๆนะฮะ ก็ได้เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่คืนวันที่28 ต่อ 29 แล้วก็ดูแลมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปทำแผลดูแลความสะอาดเรื่องแผล นะครับ นะก็เจอความรุนแรงอย่างนี้มาตลอดผมเจอตอนนี้ก็ยังมีค้างอยู่ที่โรงพยาบาล รายหนึ่งนะฮะที่เมื่อวันที่13 กุมภาที่ถูกยิง ก็ถูกยิงเข้าที่ช่องท้อง มีรูในลำไส้26 รู นะฮะแต่เย็บรูที่ลำไส้เรียบร้อยแล้วแต่กระดูกแขนข้างซ้ายนี่หัก แต่ว่า ไอ้กระดูกเนี่ยค่อนข้าง มีส่วนที่มันแตกมันละเอียดเนี่ยก็เลยยังใส่เหล็กอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่เพื่อจะเตรียมที่จะใส่เหล็ก ที่กระดูกแขน นะฮะมันก็จะมีความรุนแรงอย่างนี้มาตลอดนะก็ขอ ฝากเตือนสติ ไปยังตำรวจนะฮะ ว่า ไม่ควรจะใช้ความรุนแรงในการ จัดการกับประชาชนเพราะประชาชนไปอย่างสงบสันติ นะฮะ ถ้าเจอใครนะที่ใช้ความรุนแรงอย่างเช่นการใช้อาวุธหรือระเบิดหรืออะไรก็ตามเนี่ย ตำรวจที่มีกำลังเยอะแยะเลยเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาจัดการมาควบคุมตัวเอาไปดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะฮะแต่เท่าที่สังเกตดูมันมักจะมี คนอย่างเมื่อวานก็ดูคลิปอันหนึ่งนะ ที่พอขว้างเสร็จก็วิ่งเข้าไปหลบหลังแนวตำรวจ นะเหมือนต้องการจุดชนวนความรุนแรงเกิดขึ้นหรือว่าบางทีขว้างเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปหลบอยู่หลังแนวประชาชน ซึ่งมีภาพผมเห็นสื่อหลายท่านก็หรือตำรวจเองก็อาจจะเก็บภาพไว้แต่ทำไมไม่จัดการกับกลุ่มคนพวกนี้เหมือนปล่อยเชื้อไว้ ให้มีคนที่จะก่อความรุนแรงแล้วก็ทางตำรวจจะได้ใช้เป็นข้ออ้างในการใช้กำลังที่จะจัดการกับผู้ชุมนุมหรือเปล่า อันนี้ผมก็ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะฮะ นะ เพราะผมเองแล้วก็ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นี่ เราไม่เห็นด้วยทั้งสิ้นกับการใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะมาจาก ฝ่ายไหน ก็ตาม นะครับ ไม่ทราบมีอะไรอยากถามเพิ่มเติมไหมครับ
ในแง่ของกฎหมายนะครับคนที่ได้รับบาดเจ็บอะไรแบบนี้จะไปดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติการได้ไหมครับ
อันนี้เนี่ยเรากำลังปรึกษาผมก็เอามาปรึกษากับฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อจะได้ตามเรื่องเหมือนกับตอนที่โดนสลายหน้าสภาที่โดนฉีด สารเคมีน้ำผสมสารเคมีหรือว่าแก๊สน้ำตานะฮะเรื่องนี้ก็ได้ดำเนินการอยู่รวมทั้งเพื่อนทนายหลายคนศูนย์ทนายสิทธิ์ก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ครับ
แล้วความบาดเจ็บหรือว่าอันตรายที่เกิดกับผู้ชุมนุมหลายรายแบบนี้ครับมันแปลว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติไม่ได้สัดส่วนหรือว่าเป็นไปตามกฎหมายรองรับไหมครับ
ผมคิดว่ามันไม่ได้สัดส่วนมันไม่จำเป็นต้องใช้อย่างนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอเนี่ยนะฮะคนที่บาดเจ็บเนี่ยคือคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์อะเป็นผู้ที่ไม่ได้ไป ใช้ความรุนแรงไม่ได้ไปโยน ประทัดไปโยนระเบิดปิงปองหรืออะไรเลยแต่ว่าเป็นคนที่อาจจะอยู่ในแนวหน้าที่ช่วยกันประชาชนช่วยคุ้มครองประชาชนด้วยซ้ำที่มักจะโดนนะแต่ไอคนที่ก่อเรื่องเนี่ยวิ่งไปหลบหลังแนวตำรวจก็มีวิ่งมาหลบ หลังแนวประชาชนพอวุ่นวายแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีอะไรเงี้ยมันก็เป็นภาพที่เรา ที่เห็นกันอยู่บ่อยๆครับ
คุณหมอมองยังไงกับการชุมนุมที่ไม่มีแกนนำอะคะทำให้การชุมนุมไม่สามารถควบคุมได้
คืออย่างนี้นะ หลักการจริงๆที่เราบอกว่าการชุมนุมที่ไม่มีแกนนำเนี่ยคือความจริงประชาชนทุกคนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ย ต่างก็มีความคิดมีแนวคิดมีอุดมการณ์ที่เป็นของตัวเอง ไม่ใช่ว่ามาตามเพราะว่ามีแกนนำสั่งให้ทำอย่างนั้นมาทำอย่างนี้แต่เรามีความเห็นที่ร่วมกัน แต่แกคำว่าแกนนำเนี่ย ผมหมายถึงคนที่จะจัดการ เหมือนผู้ประสานงาน หารู้ว่าเราจะมาเริ่ม ตั้งแต่4 โมงนะ6 โมงเคลื่อนขบวนไปตรงนี้นะทุ่มมีการปราศัยอะไรนะเอา2 ทุ่มจบกลับบ้านนะ เป็นคนที่ควบคุมเป็นคนที่ประสานงานในทิศทางมากกว่าแล้วก็มีการ์ดที่จะมาคอยป้องกันมาให้ความปลอดภัยกับผู้ชุมนุมไม่ให้มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่มีการเจรจา แต่พอไม่มีคนจัดการตรงนี้เนี่ยที่เรียกง่ายๆว่าไม่มีแกนนำเนี่ยพอไม่มีคนจัดการตรงนี้เนี่ยพออะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะวุ่นวายไปหมดอย่างในเหตุการณ์วันที่28ที่ผมเจอเนี่ยคือมันวุ่นวายจนผมรู้สึกว่าผมอยู่เฉยๆไม่ได้อะถึงต้องเข้าไปแทรกเข้าไปอยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมแล้วก็ขออนุญาตที่จะเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกให้ผู้ชุมนุมที่จะให้ถอยออกไปให้ตำรวจถอยออกไปให้มีการเจรจาเกิดขึ้นนะซึ่ง บางครั้งก็ประสบผลสำเร็จอย่างเช่นตอนแรกที่หน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยตรงนั้นเนี่ยผมก็ได้แยกทั้งสองฝ่ายก็พยายามเจรจาบอกตำรวจว่าให้ถอยบอกประชาชนให้ถอยเพราะโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยเราควรจะ ปล่อยพื้นที่ตรงนั้นไว้ไม่ให้วุ่นวายเผื่อมีคนไข้ที่จะเข้าไปโรงพยาบาลคนไข้ฉุกเฉินอะไรเนี่ยก็จะเข้าได้สะดวกแล้วคนไข้ที่นอนอยู่บนตึกก็จะไม่ได้ถูกรบกวนนะตรงนั้นก็แยกสำเร็จนะแต่พอแยกตรงนั้นเสร็จประชาชนก็เดินจาก ทางด้านโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยเคลื่อนไปทางราบหนึ่งไปทางนู้นเนี่ย ก็ตำรวจอีกขบวนหนึ่งอีกแถวหนึ่งก็มีการขวางอีกก็จนเกิดการปะทะเกิดขึ้นเกิดความวุ่นวาย นะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น ครับ
คุณหมอมองว่าการชุมนุมครั้งต่อไปควรที่จะมีแกนน ในการจัดการนะคะในการควบคุม
ควรจะมีนะฮะแล้วก็ควรจะมีความชัดเจน นะฮะให้ประชาชนจะได้รู้แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะได้เข้าใจแล้วควรจะมีการเจรจากันอย่างชัดเจนตำรวจควรจะทำความเข้าใจด้วยว่าตำรวจไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับประชาชนที่ไปชุมนุม นะฮะตำรวจควรจะมาดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ประชาชนเขาขัดแย้งกับคุณประยุทธ์ ประชาชนเขาขัดแย้งกับรัฐบาลประชาชนเขาต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะฮะไม่ได้ต้องการมามีเรื่องกับตำรวจตำรวจควรจะมาดูแลความปลอดภัยนะฮะไม่ให้มีมือที่สามไม่ให้มีใครแทรกแซงเข้ามาทำร้ายประชาชนไม่ใช่มีหน้าที่มาคอยสลายการชุมนุมคอย กวาดต้อนมาใช้แก๊สน้ำตามาไล่ให้ประชาชนกลับบ้าน เพียงแต่มาควบคุมไม่ให้เกิดความวุ่นวายไม่ให้เกิดอันตรายไม่ว่าจะเกิดอันตรายกับตำรวจเองหรือกับประชาชนก็ตามซึ่งอย่างในคืนนั้นเนี่ย การที่มีตำรวจท่านหนึ่งหัวใจวายเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสียใจผมก็รู้สึกแปลกนะเพราะว่าปกติเนี่ยอย่างวันที่13 กุมภาที่ผมเจอที่สนามหลวงเนี่ย ทางแนวหลังตำรวจก็จะมีรถพยาบาลของ รถฉุกเฉินจากโรงพยาบาลตำรวจมีแพทย์มีพยาบาลมาคอยดูแลอยู่แล้วแต่ก็แปลกใจว่า เมื่อ2 วันที่ผ่านมาทำไมไม่มีรถพยาบาลของโรงพยาบาลตำรวจมาทำไม การอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแค่นั้นเนี่ยการเคลื่อนย้าย ผู้เจ็บป่วยเข้าไปเนี่ยมันน่าจะช่วยได้ดีกว่า ก็เป็นบทเรียนผมเองก็พยายามคุยกับศูนย์เอราวัณนะฮะ แล้วก็อยากเรียกร้องให้รัฐบาลควรจะมีความชัดเจน ทุกครั้งที่มีการชุมนุมเนี่ยเป็นหน้าที่เลยควรจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่จะจัดหน่วยแพทย์จัดรถพยาบาลมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งฝ่ายผู้ชุมนุมเองหรือว่าฝ่ายตำรวจก็ตามไม่ว่าใครเจ็บป่วยใครมีอุบัติเหตุอะไรก็ตามเนี่ย เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน้าที่ของแพทย์ที่จะต้องช่วยดูแลให้ดีที่สุดครับ
ต่อเรื่องการรายงานสถานการณ์การชุมนุมนะมี นักข่าวหรือว่าผู้สื่อข่าวมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกับผู้ชุมนุมคุณหมอมองประเด็นนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็ผมเห็นใจนะผมเข้าใจคือเวลาอยู่ในสถานการณ์ที่มันวุ่นวายมันฉุกเฉินเนี่ยบางทีก็มันก็เป็นเรื่องของอารมณ์แล้วบางทุกคนก็ไม่เหมือนกันบางคนก็มีอารมณ์บางคนก็อาจจะมองรู้สึกมีความรู้สึกอะไรต่างๆมันก็เกิดการกระทบกระทั่งกันได้แต่เรื่องพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าเราทำความเข้าใจกันได้นะแล้วก็สามารถ คือเข้าใจสื่อแล้วสื่อก็เสี่ยงนะพยายามเข้าไปทำงานในที่นั้นเนี่ยมันก็อันตรายแล้วก็การถ่ายทอดอะไรออกมาเนี่ยคือสื่อก็จับภาพอยู่ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะไม่เห็นนะบางทีถ่ายภาพด้านนี้ออกมาไม่ได้ถ่ายภาพอีกด้านหนึ่งเนี่ยประชาชนที่ดูอยู่เนี่ยก็อาจจะเข้าใจผิดว่าสื่อ เลือกข้างหรือเปล่าไม่เป็นกลางหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าถ้าผลงานโดยรวมที่มันออกมาปรากฏเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนเข้าใจได้แต่ก็อยากเรียกร้องนะว่า ประชาชนเราเนี่ยก็คงต้องใจกว้างนิดนึงแล้วก็ ให้เกียรติสื่อในการทำข่าวต่างๆแต่สื่อเองก็คงจะต้องพยายามทำข่าวให้รอบด้านให้ครบทุกด้านด้วยนะข้อมูลจะได้ประชาชนจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะออกข่าวให้ครบ ทุกด้านครับ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ